ตอนนี้ SAITAME สามารถสมัครสมาชิกแบบรายเดือนได้แล้วนะ เริ่มต้นเพียง แปดสิบ บาทสำหรับผู้สนับสนุนขั้นเริ่มต้น สามร้อย บาทสำหรับผู้สนับสนุนระดับกลาง และ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทสำหรับผู้สนับสนุนทุนหนา เพื่อรับสัญลักษณ์ผู้ติดตามสุดเท่และสติกเกอร์สุดพิเศษ และนอกจากนี้ก็ยังจะเป็นการช่วยสนับสนุนเราเพื่อเป็นท่อน้ำเลี้ยงในการทำคลิปดีๆต่อไปอีกด้วย หรือจะสนับสนุนเราผ่านทาง Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปที่ท่านถูกใจก็ได้นะ และสำหรับใครที่อยากติดต่อเป็นสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อพูดคุยกับเราผ่านแชท Facebook Fanpage SAITAME ได้เลยครับ ยินดีให้บริการเสมอ และสำหรับใครที่ชื่นชอบในการเล่นเกมของผม ก็สามารถคลิกที่ playlist หน้าช่อง YouTube และเลือกโปรเจกต์ที่คุณสนใจอยากดูได้เลย มีโปรเจกต์ใหม่ๆอัปเดตตลอดแน่นอนที่ช่อง SAITAME มนุษย์สมิง สิ่งมีชีวิตที่มีความแข็งแกร่งแบบสัตว์ และความฉลาดแบบมนุษย์ การมีอยู่ของพวกเขานั้นมีมาตั้งแต่สมัยเริ่มต้นมนุษยชาติ เพื่อความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี บรรดาเหล่านักวิทยาศาสตร์พันธุกรรม ได้ค้นพบความสามารถในการปลุกพลังสัตว์ป่าให้ตื่นขึ้นได้ ซึ่งนั่นปรากฏอยู่ในยีนเด่นของมนุษย์ บริษัทยักษ์ใหญ่ข้ามชาติ นามว่าไทลอน ได้มีแผนการลับในการวิจัยความสามารถเหนือมนุษย์นี้ ซึ่งนั่นทำเงินได้อย่างมหาศาล และเหล่าศัตรูของไทลอนก็คือเหล่ากลุ่มมนุษย์สมิงที่แปรพักตร์และการต่อสู้เพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีของเผ่าพันธุ์กลับคืนมา ด้วยสาเหตุดังกล่าว คนเหล่านั้นทำให้โลกตกอยู่ในความหวาดกลัว ถึงแม้ว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จในการทำลายแผนชั่วร้ายของไทลอนได้ แต่พวกเขาก็ได้แสดงให้โลกได้เห็นถึงการมีตัวตน และความสามารถของมนุษย์สมิงโดยไม่ได้ตั้งใจ ความกลัวและความอิจฉาเกิดขึ้นจากฝั่งมนุษย์ปกติ หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดความเกลียดชัง และการกดขี่ข่มเหงเหล่ามนุษย์สมิงเกิดขึ้น ทำให้เหล่ามนุษย์สมิงที่ถูกกดขี่เริ่มมองหาความหวัง โดยการก่อตั้งองค์กรใหม่ขึ้นมา คือกองกำลังปลดปล่อยมนุษย์สมิง หรือ ซี แอล เอฟ เหล่าสมาชิกของ ซี แอล เอฟ ได้ยืนหยัดต่อสู้เพื่อสิทธิความเท่าเทียมของมนุษย์สมิง โดยใช้ทักษะการต่อสู้ของตน เพื่อต่อกรกับกองกำลังมนุษย์โลก อย่างไรก็ตาม โลกได้จดจำภาพของ ซี แอล เอฟ ว่าเป็นผู้ก่อการร้าย และองค์กรนี้ต้องการเพียงมนุษย์สมิงเท่านั้น ที่จะเป็นใหญ่ในโลก เหตุการณ์รุนแรงและความวุ่นวายต่างๆ ได้ฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์ไปมากมาย นอกจากนี้กองกำลังยังมีเป้าหมายในการทำร้าย ลงโทษ และลักพาตัวเหล่ามนุษย์สมิง ที่ไม่ยอมเป็นพวกเดียวกับพวกเขา เหตุการณ์ทั้งหมดส่งผลให้ระยะห่างระหว่างมนุษย์ปกติและมนุษย์สมิงมีมากขึ้นไปอีก ความวุ่นวายปั่นป่วน และการทำลายล้าง ดูเหมือนไม่อาจเลี่ยงได้ ตอนนี้โลกจำเป็นต้องมีผู้นำคนใหม่มากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เพื่อเชื่อมสะพานระหว่างช่องว่าง รักษาบาดแผล และสร้างยุคใหม่ที่สงบสุขขึ้นมา หลายปีก่อน ALICE คือหนึ่งในผู้เคราะห์ร้ายจากแผนการลับของไทรอน ที่ใช้มนุษย์สมิงเป็นอาวุธ เธอตอบโต้บริษัทกับอย่างดุเดือด และได้ช่วยเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มี ชะตากรรมเดียวกับเธอ เด็กผู้หญิงคนนั้นมีชื่อว่ายูริโกะ ALICE ที่อยู่คนเดียวก็ถูกพาไปโดย แม่ของยูริโกะ มิซึโกะ และพวกเขาต่างก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขร่วมกัน ไม่กี่ปีต่อมา ALICE ได้ออกมาจากบ้านของยูริโกะเพื่อ ที่จะทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นในฐานะของพยาบาล ฉันไม่อยากเชื่อเลย นั่นนายนี่ยูโก นายเป็นไงบ้างอะแล้วเกิดอะไรขึ้น กับนายกันอะนายบาดเจ็บงั้นเหรอ วันหนึ่งชายหนุ่มเลือดร้อนผู้หนึ่งถูกหามส่งโรงพยาบาลที่ ALICE อยู่ ชายคนนี้ต่อสู้เพื่อทำลายล้างแผนการอันชั่วร้ายของไทรอน เขาคือหมาป่าหนุ่มยูโก ผู้ซึ่ง ตามหาพ่อของเขา ปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียว บ้าจริง ฉันไม่มีเวลามาทำเรื่องไร้สาระแบบนี้หรอกนะ ALICE รู้ว่านี่คือโชคชะตาที่นำพาให้เขากลับมาพบกับยูโกอีกครั้ง แต่ยูโกไม่ได้ สนใจเธอเลย เขาออกจากโรงพยาบาลโดยที่ไม่ได้รับการ ปฐมพยาบาลหรือยาอะไรเลย น่าโมโหจริง นายนี่ลืมฉันได้ยังไงกันเนี่ยฮะ สิ่งเล็กๆนี้ทำให้ ALICE รู้ว่ามีอันตรายครั้งใหม่ที่ยูโกกำลังจะเผชิญอยู่ เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอันตรายแบบเดียวกันนั้นกำลังคุกคาม ครอบครัวของยูริโกะและมิซึโกะด้วย อ่า ดูเหมือนกระต่ายในตัวของเธอเนี่ยจะรับมือกับความเครียดได้ดีนะ เธอเธอเป็นใครกันน่ะ เธอเป็นใครแล้วพูดเรื่องอะไรอยู่อ่ะ ฉันเป็นใครนะไม่สำคัญหรอกคุณโนโนมุระ คำถามก็คือทำไมเธอถึงยังไม่ตามยูโกไปล่ะ ที่ฉันส่งเข้าไปที่โรงพยาบาลของเธอน่ะมันมีเหตุผลนะ เธอกำลังพูดอะไรอยู่น่ะ แล้วเธอต้องการอะไร กันแน่ เธอเนี่ยดูเหมือนจะไม่เข้าใจสิ่งที่ฉันบอก เธอไม่เข้าใจสิ่งที่ ฉันพูดไปอย่างนั้นเหรอ ฉันจะทำอะไรได้ล่ะ ก็เขาออกไปก่อน ที่ใครจะจับเขาได้นี่ เธอนี่น่าผิดหวังจริงๆเลยนะ งานของฉันน่ะก็แค่ทำให้ได้มาเจอกันอีกครั้ง เธอทั้งสองคนน่ะ แต่ดูเหมือนว่าฉันคงจะต้องอธิบายทุกสิ่งให้เธอฟังแล้วล่ะ ก่อนที่ฉันจะไปเนี่ย ฉันคงจะต้องเป็นคนโง่แน่ถ้าเกิดว่าฉันเนี่ย บอกข้อมูลกับเธอไปเฉยๆ โดยที่ไม่ต้องการอะไรตอบแทนเลยนะนะ มาดูกันว่าใครจะเก่งกว่ากัน พร้อมหรือยังล่ะ โชว์ฝีมือกันหน่อย และรอเดี๋ยวก่อน แสดงให้ฉันดูหน่อยว่าเธอน่ะสู้ยังไง ตอนที่เอายูริโกะออกมาจากไทรอนน่ะ เอาละครับ ALICE ปะทะกับเจนนี่นะผม ไฟที่หนึ่ง จัดไปครับ มา เจอ ALICE หน่อย แม่กระต่ายน้อยนี่ ขี่คอก่อนเลย มา เตะซ้ำ <laughs> เตะหัวซ้ำอีกทีมา เฮ้ยแปลงร่างเลยเหรอแปลงร่างเลยเหรอใจเย็นสิเจนนี่ใจเย็นอย่าเพิ่งรีบ จะว่าไปนี่หุ่น ALICE นี่ก็บึกเหมือนกันนะกล้ามขาเน้นๆ <laughs> มันนักมวยชัดในคราบของพยาบาล จบอย่างไวครับ รีบรีบมา ต่อเลยเตะก่อนได้เปรียบ มาครับเจนนี่ รีบแปลงร่างเกินไปนะกูยังไม่ได้แปลงร่างเลยนี่ไม่ต้องเป็นกระต่ายก็ได้มั้งเนี่ยเตะแม่ง กล้ามขา ALICE นี่คือ <laughs> ยังใหญ่ ขาอย่างแน่นอย่างแน่นโอ perfect ไม่ต้องกลายร่างเลยครับชิวๆเตะแม่ง นี่ซ้ำอีกที <laughs> สะใจชิบหายไม่ต้องกลายร่างครับ ALICE นี่คือต่อยหนักมาก พูดน้อยต่อยหนัก มาเธอน่ะรู้จักเด็กที่ชื่อว่าเคนจิไหมเคนจิ เขาเป็นมนุษย์สมิงที่ถูกดูแลมาโดยยูโกน่ะ เขาถูกบูซูซิม่ากองกำลังของพวกปลดปล่อยมนุษย์สมิงลักพาตัวไป กองกำลังปลดปล่อยงั้นเหรอพวกนั้นเป็นมนุษย์สมิงที่ก่อการร้ายไม่ใช่เหรอ พวกมันอ้างว่าต่อสู้ไปน่ะเพื่อต่อต้านการแบ่งแยกมนุษย์ แต่จริงๆแล้วพวกมันก็แค่ทำร้ายทุกคนตามใจตัวเองก็แค่นั้น แล้วยูโกคิดว่าเขาจะจัดการกับพวกมันทั้งหมดด้วยตัวคนเดียวอย่างนั้นเหรอ เป็นการกระทำที่บ้าบิ่นมากทั้งที่เขายังบาดเจ็บอยู่แล้วก็ เคนจิก็คงจะโดนทำเหมือนกับที่ยูริโกะเคยโดนไม่ได้การละ ฉันจะไปช่วยเขาโอเค ยูริโกะเธอมาทำอะไรที่แบบนี้เนี่ย พี่เออคือว่าแม่แม่น่ะเขา โอ้เออเปล่าไม่มีอะไรอ่ะไม่เป็นไร เกิดอะไรขึ้นน่ะยูริโกะพูดมานะ แบบนี้ไม่สมกับเป็นเธอเลย เปล่าจริงๆนะไม่มีอะไรจริงๆแต่ฉันควรจะถามพี่มากกว่านะ พี่มาทำอะไรในที่แบบนี้กันพี่ดูเครียดๆนะ หืมจริงเหรอยูริโกะที่จริงพี่กำลังตามหาคนคนหนึ่งอยู่น่ะเขาชื่อว่า ยูโกน่ะเธอรู้จักเขาใช่ไหมก่อนหน้านี้เธอเห็นเขาบ้างหรือเปล่าน่ะ อ่าใช่มนุษย์หมาป่าคนนั้นนั่นแหละ เขาไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่อันตรายมากน่ะฉันจะต้อง ไปตามหาเขาก่อนที่มันจะสายเกินไป อืมแต่ฉันไม่เห็นใครแถวนี้เลยนะ เฮ้ยแล้วเขาไปที่ไหนกันแน่นะ ช่างเถอะตอนนี้พี่กำลังรีบนะไว้เจอกันยูริโกะ ไว้คุยกันคราวหน้านะฝากทักทายแม่ด้วยล่ะ โอเคแล้วเจอกัน ฉันขอโทษนะพี่ฉันคิดว่าฉันช่วยพี่ได้นะแต่ฉันก็ต้องทำเท่าที่ทำได้เพื่อแม่นะ เฮ้ยนี่นี่คือรังของกองกำลังปลดปล่อยมนุษย์สมิงนะพยาบาล มาทำอะไรในที่แบบนี้กันนะฮะ กองกำลังปลดปล่อยมนุษย์สมิงอย่างนั้นเหรอในที่สุดยูโกะคงอยู่ที่นี่สินะ บอกฉันทีว่าเขาอยู่ที่ไหนน่ะ เฮ้ยทำไมฉันเจอแต่พวกปัญญาอ่อนเรื่อยเลยนะ หยุดดูถูกฉันแล้วก็บอกมาได้แล้วน่ะยายคนชั่ว ระวังปากหน่อยคุณผู้หญิงถ้ายังไม่อยากเจ็บตัวแล้วก็นะ ถอยไปซะเดี๋ยวนี้ โอ้โหเธอนี่อยากจะสู้ใช่ไหมได้เลยเรื่องสู้น่ะฉันไม่แพ้หรอกนะ เข้ามาให้สุดกำลังเลยล่ะมาครับ ALICE ปะทะกับชีน่าจัดไปครับ ALICE แม่สาวกล้ามใหญ่ กระโปรงพยาบาลนี่คือตัวเล็กไปเลยรัดรูปเกินไปไหมนี่มาจัดไปครับ <laughs> เตะแม่งซ้ำอีกทีท่าประจำเรา ขี่คอแล้วเตะซ้ำอุ้ยโดนกายร่างมาดีแล้วไงแล้วไง ALICE สาวไม่ต้องแปลงร่างก็ได้หมัดหนักต่อยเสือโชว์ <laughs> โอ้ยังหมัดยังหนักบอกเลย นะครับ เจอท่าหาแดก เตะซ้ำทันที <laughs> เหมือนเดิม ท่าเดิมเลย ไม่มีอะไรแปลกไปเพิ่มเติมคือหลบได้และเข่าใส่ มึงกายร่างไม่ได้เรียบร้อย <laughs> ไม่ต้องกายร่างเลย ALICE กู กายร่างคืออะไรนี่ไม่จำเป็น เตะอัดแม่ง สุดยอด บ้าจริงนี่เธอสู้เหมือนไม่ใช่พยาบาลเลยนะ แต่เธอน่ะเข้าใจฉันผิดนะฉันไม่ใช่พวกเดียวกับกองกำลังปลดปล่อยอะไรนั่นหรอก ฉันมาที่นี่เพื่อมาหาฐานที่มั่นของพวกมันต่างหากล่ะ เอ้าจริงเหรอเนี่ย ถ้าหากฉันโกหกเธอแล้วก็ฉันจะได้อะไรขึ้นมาเหรอฮะ ก่อนอื่นเลยนะถ้าฉันเป็นพวกมันแล้วก็ป่านนี้มีคนล้อมเธอเพียบแล้วล่ะ อย่างที่บอกพื้นที่ตรงนี้เนี่ย มันเป็นพื้นที่ของกองกำลังปลดปล่อย ถ้างั้นเธอก็พูดความจริงนะสิโอ้ยฉันขอโทษจริงๆนะ ดูเหมือนว่าฉันจะทำให้เธอ ช่างเถอะคุณผู้หญิงมันเป็นความผิดของฉันเองอะที่ฉันประเมินเธอต่ำเกินไป มาถึงขนาดนี้แล้วฉันก็ไม่อยากถอยเหมือนกันนะ ไม่นะไม่ฉันไม่อยากสู้อีกแล้วขอโทษด้วยนะ ลาก่อน เฮ้ยเธอมาทำอะไรที่แบบนี้น่ะฮะ เฮ้ยนายมาถามว่าฉันมาทำอะไรที่แบบนี้เหรอไม่ใช่สักหน่อยนายต่างหากเรามาทำอะไรที่แบบนี้ นายน่ะควรจะอยู่ที่โรงพยาบาลนะไม่ใช่ที่แบบนี้น่ะ ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยนายไงล่ะ ฉันไม่ได้ขอให้เธอช่วยนะไปได้แล้วกลับบ้านไปซะ ที่นี่มันอันตรายเกินไป ทำไมนายไม่เข้าใจกันหน่อยนะตอนนี้ฉันเริ่มโมโหแล้วนะฉันน่ะ ถ้าต้องการทำอะไรแล้วฉันจะต้องทำให้สำเร็จนายรู้ไว้ซะ ฉันจะลากนายกลับไปที่โรงพยาบาลถ้ามันจำเป็นนะนะมานี่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนปล่อยฉันนะเธอควรจะ หยุดแล้วก็ก่อนที่ฉันจะโมโหไปมากกว่านี้นะ นายต่างหากอะไรที่ต้องเงียบน่ะ นายเนี่ยบาดเจ็บอยู่นะแล้วนายจะต้องทำตามที่ฉันบอกด้วย เอาละครับไฟที่สามแล้วผมเจอยูโกครับ มาเลย มาครับคู่รักท่าเหมือนกันด้วย <laughs> ท่าเหมือนกันเลยเมื่อกี้แค่คนละฝั่งมา เปิดท่าหากินกันเลยครับเตะซ้ำอีกทีนึงลบลบ อุ้ยต่อยสาว ต่อยผู้สาวแบบนี้ได้ไงต่อยหำไปทีนึง <laughs> เฮ้ยกายล่างเลยว่ะ ยูโกยูโกใจเย็น ใจเย็นยูโกนี่สาวนะผู้สาวมึงนะเว้ยทำแบบนี้ได้ยังไงฮะเอ้ยโอ้ยอุ้ยว้าวทำไมตายวืดมาแล้วครับแปลงร่างบ้างขอแปลงร่างเปิดให้มึงเลย เปิดที่ยูโกครับ เฮ้ยจะตายปะเนี่ย ไม่ได้นะเสยคางอย่ายูโกอย่ายูโกอัดซ้ำ ตายแล้วยังอัดอยู่ แค้นมากแค้นมาก อ่านมาให้กูกลายร่างแล้วเฮ้ยคว้าไม่ได้อุ้ยชิบหาย คว้าไม่ได้ อย่า อย่าเชียวนะยูโก อย่าทำแบบนี้กับผู้สาวมา อุ้ยหายกระทืบมัน หมัดกระต่าย นี่หลบหลบ หมัดเอ้ยนี่เตะนี่หว่าเตะเตะเรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> ตายครับ เจอหมัดกระต่ายข้าง โย่คือล่างครับงอเทซะด้วยถ้า โอ้ยพยาบาลอะไรกันวะเนี่ย นายว่าฉันโหดอย่างนั้นเหรอโทษทีนะฉันมาที่นี่ พอหานายเจอนายก็บอกให้ฉันกลับบ้านไปซะเนี่ยนะ ฉันไม่อยากเป็นตัวปัญหาอีกต่อไปแล้วนะสิ ตัวปัญหากันเหรอหมายความว่ายังไงกันน่ะ ที่เคนจิโดนลักพาตัวไปก็เป็นเพราะฉันไม่สามารถปกป้องเขาได้ไงล่ะ ฉันไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเธออีกคนทีนี้เข้าใจฉันหรือยังล่ะ นี่นายเป็นห่วงฉันอย่างนั้นเหรอเพราะแบบนี้วันนั้นนายถึงได้ รีบออกมาจากโรงพยาบาลแบบนั้นสินะ เพราะฉันรู้นะสิว่าเธอน่ะจะต้องถามฉันแน่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ ตอนนั้นฉันก็ไม่มีเวลาอธิบายอะไรซะด้วย นี่เป็นปัญหาของฉันคนเดียว ฉันจะช่วยเคนจิด้วยตัวของฉันเอง รอเดี๋ยวก่อนสิฉันจะไปกับนายด้วย อย่าทิ้งฉันไว้สิ เธอคือเพื่อนของไอ้สุนัขรับใช้ที่เคยอยู่ที่นี่มาก่อนสินะ นี่นายพูดเรื่องอะไรกันเนี่ยสุนัขงั้นเหรอนายหมายถึงยูโกอย่างนั้นเหรอ เธอเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญเธอจะต้องชดใช้ ด้วยชีวิตของเธอ เอาละครับไฟที่สี่แล้วเจอกับเชนลองนั่นเองครับผมจัดไปครับ มา แม่สาวกล้ามโตเจอกับมวยจีนโอ้ยโอ้โหเปิดฉากนี้เลยเหรอ เอาแบบนี้เลยเหรอได้ดีจัดไป อุ้ยโดนขวานขาอุ้ยโดนตบหัว มาดิครับลอง เอ้ยชิบหายโดนสิบแปดหมัดไหมไม่โดนเอ้ยอย่าไปอย่า อย่าสิบแปดหมัดใส่ผู้หญิงได้ไงไม่เอา แบบนี้ไม่เอาอือรัวหมัดนี่อุ้ยอือ มันใส่รัวเลยเว้ย ชิบหาย อันนี้ไม่ไม่ธรรมดานะครับถือว่าฝีมือใช้ได้ใช้ได้อืมมาดิ อุ้ยโดนเตะตัดขาไม่เป็นไรอุ้ยหน้าหงาย แล้วไงแล้วไงฉันร้องแล้วไงฉันลองมาดิ ตีซ้ำอีกทีหนึ่งแถม ตายแล้วก็ไม่สนครับมาดิเสยให้ มาครับลอง อ่าลองเหรอชุบหลบ ยิ นี่มาค่ะ อ่าไม่ไม่ได้สวนละมึงไม่ได้สวนกูแล้วอ่า เรียบร้อย perfect <laughs> เป็นการเอาคืนที่สาแก่ใจ เรียบร้อยครับกลับคืนล่างนี่โพสท่าหนึ่งที แล้วนายทำอะไรกับยูโกน่ะ ถ้างั้นนายก็คงเป็นคนที่ลักพาตัวเคนจิมาละสิ เคนจิงั้นเหรอ ฉันไม่รู้จักชื่อนั้นเลยนะ ถ้าเธอหมายถึงเด็กนั่นแล้วก็มันคงเป็นคนของบูซูซิม่า มันอาจจะกำลังถูกทดลองหรืออะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะตอนนี้เนี่ย โอ้ไม่นะฉันต้องรีบแล้วล่ะ หืมเราต้องรีบไปหายูโกะให้เร็วที่สุดเลยนะ ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ เอาแล้วผมไฟที่ห้าครับผมเจอบาคุริวนะครับ หรือเคนจินั่นเองจัดไปครับ นินจาหนุ่ม เจอกับแม่สาวกล้ามโตเปิดก่อน ได้เปรียบ เตะซ้ำอีกที <laughs> ถ้าหาแดกของจริงเลยวะนี่กายร่างกันครับ พอแล้วไม่เล่นแล้วร่างธรรมดาเนี่ยรีบปิดงานดีกว่า รีบปิดงานดีกว่าเตะไม่ <laughs> เสยคางแบบปิวเลยเมื่อกี้ มาดิครับเฮ้ยมันกลายร่างเหมือนกัน มนุษย์ตัวตุ่นนะ มนุษย์ดาวตัวตุ่นเหรอ อะไรอะไรไปไหน เฮ้ยชิบหายโดนปั่นอุ้ยปั่นหัว มนุษย์ดาวตัวตุ่นเฮ้ยชุบยากูรู้ว่ามึงจะโผล่มาข้างหลังกูรู้กูเรียนมาอุ้ยชิบหายเฮ้ยหลบ ยา ไม่เอาหน้าตัวตุนอุ้ยโอ้โหตัวต่อยกระเด็นเลยคือล่าง เร็วไปเร็วไปค่อยๆมาค่อยๆมาจะท่าไม่ตายสิพี่เหรอน้องอุ้ย มันสลับฝั่งตอนที่เราเตะพอดีนี่เดอเจอดีดกระเด็น มา รอบที่สองครับ มาดิครับบาคุริว ผมไม่ค่อยชอบไอ้ตัวเร็วๆเท่าไหร่มันหลบยาก มันพลิ้วมันพลิ้วแต่ไม่เป็นไร มันพลิ้วมาเราสวนได้นี่คว้าลมเหรอจะมากอดพี่สาวได้ไงอุ้ย ยังยังอีกยังอีก อุ้ยเฮ้ยไกลล่างอืมโอเค ซ้ำทันทีเฮ้ยเชี่ยมันก็ไกลล่างเหมือนกัน ไกลล่างมาละไกลล่างอย่า ดุเดือดมากคู่นี้เอ้ยเฮือโดนกระซวกไส้เฮือ ตอนที่เราเล่นบาคูริวแล้วก็กระซวกไส้เอ้าโดนเชี่ยชิบหาย เอาแล้ววะ โดนแพ้เกมแรกละ มา คืนล่างปะทะคืนล่างครับ ถ้าล่างธรรมดาเราน่าจะโหด กล้ามเราเยอะกว่าอุ้ยอย่าบาคูริวอย่า ไม่เอานะเคนจิ อืมอย่าสลบอุ้ยโดนเตะเสยคาง มันจะมากไปแล้วนะเคนจิ มันจะมากเกินไปแล้วไอ้หนู มาสิครับอุ้ยโดนเตะตัดขา อย่าสิเคนจิ กูกลายร่างได้แล้วนะ พี่สาวมารับแล้วโอเค เตะกระเด็น <laughs> เสยคางบินเลย สุดยอด แม่สาวกระต่ายนักกล้าม แรงเธอช่างเยอะเหลือเกิน โอ้ขอบคุณพระเจ้าที่เขายังเป็นแค่เด็กน้อยนะ ฉันฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ยยูโกะช่วยด้วย เดี๋ยวก่อนนะนายคือเคนจิใช่ไหมเนี่ย เออใช่ใช่แล้ว ผิดแล้วล่ะโทษทีนะชาลีฉันไม่มีรางวัลให้เธอหรอก พวกมันกำลังจะมาที่นี่แล้วว่าแต่เอ้ยมันเป็นใครกันน่ะ เฮ้ยไอ้เจ้าหนูนั่นน่ะมันไม่มีชื่อหรอกตัวฉันน่ะ ท่านบูซูซิม่าได้ใช้มันในการทดลองของฉันเอง ถ้างั้นแกเองสินะที่ลักพาตัวเคนจิมาน่ะ โอ้พระเจ้าช่วยที่เธอพูดมาน่ะมันก็ไม่ถูกหรอกนะ เจ้าหนูนี่น่ะมันเป็นงานทดลองของฉันมาตลอดแต่เจ้ายูโกมันเอาเด็กนี่ไปต่างหาก จากฉันฉันแค่เอามันกลับมาก็แค่นั้น ของแกงั้นเหรอโอ้ตอนนี้ฉันชักโมโหแล้วนะ มาครับไฟที่หกครับผมเจอกับบูซูซิม่าจัดไป ALICE ปะทะบูซูซิม่าครับผม มาดิครับไอหัวแหลม ไอกิ้งก่าหัวแหลม นี่อย่าอย่านะเนี่ยจะมากอด เห็นสาวหน่อยไม่ได้จะกอดเหรอ อุ้ยหือ ดีนะไม่โดน ท่าเตะเมื่อกี้รุนแรงแน่นอน ระวังบูซูซิม่า เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่แต่งตัวชิลมากอือหือ หน้าตาไม่วิทยาศาสตร์เลยนะมึงอุ้ยกลายร่างแล้วว่ะ หายตัวอุ้ยเชี่ยมันหายตัว แล้วไงมาดิกูร่างธรรมดาก็ได้ ร่างธรรมดาเตะกิ้งกา อย่ากิ้งกาอย่าเฮ้ย จะท่าไม่ตายเหรอบังอาจเกินไปแล้วนี่แน่ๆจะกอด จะกอดเหรออุ้ยดูมันเตะอุ้ยกับตายชิบหาย เอ้ยเอื้อเอื้อติดกำแพง ซูซิม่ามันทำให้กูโกรธแล้ว ได้เลยไอ้หัวแหลม เจอกูหน่อยกูแค้นกูโกรธ มา แล้วไงวะ เตะแม่งเสยคาง <laughs> แขนแขน นี่อย่าอย่าคิดจะเสยคางกูอุ้ยมันกลายร่างกลับ อ่าเป็นกิ้งก่าแล้วไง ไปอุ้ย สวนไม่ได้เว้ย จังหวะนี้เออ มันขัดจังหวะเราเมื่อกี้มา final ละ จัดไปครับเตะลูกหลังกระเด็น อย่าอย่าอืมแม่งดูมันสุรัวรัว combo เยอะเลยนะมึงนี่มาดิ เจอหมัดหมัดกระต่ายหมัดกระต่ายข้างเอ้ยเสยหน้า อุ้ยคืนล่าง สูสีว่ะสูสีอุ้ยเลือดเท่าๆกันละ ไม่ได้ไม่ได้กูไม่ยอมบูซูซิม่ากูไม่ยอมเฮ้ยมันกลายร่าง อย่าเด้งเลือดดิไม่เอา อีเตะเตะตัดขาเรียบร้อยเจอท่าเตะตัดขา ALICE แม่งขายาวเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ ช่วงขายาวมาก แจ่มแมว โอเค แกคือพวกเดียวกับบริษัทไทรอนสินะ แกนี่มันน่ารังเกียจจริงๆฉันเจอเคนจิแล้วแต่ฉันยังต้องช่วยยูโกอยู่ ยูโกปลอดภัยดีไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เออคุณคือเดี๋ยวก่อนนะคุณเป็นกาโดใช่ไหมน่ะ อ่าเราได้เจอกันอีกแล้วนะคุณ ALICE ฉันดีใจจริงๆเลย ที่ยังเห็นเธอแข็งแรงอยู่นะ แปลกนะเนี่ยทำไมคุณถึงพูดเนี่ยมันไม่เข้ากับ สิ่งที่คุณทำตอนนี้เลยนะ ฉันรู้สึกตกใจนิดหน่อยนะที่เธอมาถึงนี่ได้นะ บางทีเธอน่ะอาจจะมีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้นำยุคใหม่ ที่เราต้องการก็ได้นะ หืม ในอนาคตอาจจะมีอันตรายมากมายเกิดขึ้นไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นกับเธอ หรือกับคนรอบข้างของเธอก็ตาม ไม่มีใครยืนยันได้หรอกว่าศัตรูของเธอน่ะจะสามารถล้มได้ง่ายๆนะ เออโทษทีนะแต่ฉันไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณพูดน่ะ ลองมาประลองกันดูสักตั้งสิว่าเธอน่ะจะแข็งแกร่งพอที่จะรับตำแหน่งนี้ไหมโอ้โอ้โอ้ ท้าดวลว่ะ Final Fight ครับผมเจอกาโดครับ จัดไปครับ โอ้โหตัวอย่างใหญ่ แม่งสู้กับสาว ที่ตัวไม่น้อย <laughs> เฮ้ยแต่ส่วนสูงก็ต่างกันเยอะโอ้โหดูมันเตะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัวแต่โม้แม่งโดนอัดไปสองสามตีนแล้วกู เตะแม่งกาโด อุ้ยโดนเข่า กายล่างว่ะมาแล้วสิงโตปะทะกระต่าย เป็นการต่อสู้ที่แตกต่าง เจ้าป่าเจอกับกระต่ายน้อยโอ้โหดูมันเตะ รุนแรงนะเนี่ย damage หนัก damage หนักไปหน่อยนะกาโด อืมง้างมันง้าง แต่เรืออุ้ยโดนว่ะเฉียดเข้แม่ธรรมดาว่ะ สมแล้วที่เป็นเจ้าป่านะครับ เจ้าป่าเจ้าเขาโอ๊ยอุ้ยเชี่ยเตะแรงชิบ สมแล้วที่เป็น Final Fight ครับ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอย่า อุ้ยโดนกระเด็น อะไรกาโดอย่า กาโดใจเย็นอุ้ยจะทำไม่ตายอุ้ยเกือบแพ้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเกือบแพ้แล้วนี่ไม่ได้ไม่ได้ คนดูให้กำลังใจกูอยู่ แพ้ไม่ได้เด็ดขาดเตะแม่ง อย่าอย่ากาโดอย่ากาโดจะหลอยหลังเหรอ เลือดเหลือแค่นั้นแล้วนะนี่เรียบร้อยโอเคอุ้ยเกือบแพ้ ใช้ได้ใช้ได้ฟื้นจากความตาย รอบสุดท้าย get ready fight อ่ะอุ้ยโดนต่อยหลัง แล้วไงกาโด แล้วไงใครแคร์อุ้ยโดน กาโดใจเย็นกาโด ดูมันเตะดูมันเตะนี่ยา เฮ้ยข้างหลัง ไม่ได้ครับเราพลาดไม่ได้เราแพ้ไปรอบนึงแล้วโอ้โหมันกลายร่างว่ะ ชิบหายละร่างธรรมดาเจอร่างสัตว์ อืมร่างธรรมดาเจอร่างสัตว์ เฮ้ยมันหลุดโอเคสวยอย่างนี้คนปะทะคนละ นี่ต่อยต่อยอุ้ยมันขายาวกว่าว่ะ อะไรสับอะไรขาสับอะไรครับ <laughs> จะสับอะไร แหมขามันยาวกว่าเราก็จริงครับแต่เราเร็วกว่า น่าประทับใจมากลองคิดดูสิว่าเมื่อก่อนเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยหวาดกลัวต่อ ไทลอนตอนนี้เธอแข็งแกร่งขึ้นมาก ฉันเชื่อว่าเธอทำหน้าที่นี้ได้นะ เธอสามารถนำทางผู้ติดตามของเธอแล้วสร้างยุคใหม่ได้ เอาล่ะเดี๋ยวก่อนนะหยุดเลย อะไรงั้นเหรอคุณผู้หญิง มันจริงหรือเปล่าที่ว่ายูโกปลอดภัยน่ะ จริงสิฉันดูแลเขาเองกับมือเลยนะ ฉันเจอเคนจิแล้วก็โค่นชายชั่วคนหนึ่งที่ชื่อว่าบูซูซิม่าหรือไม่ก็ ชื่ออะไรก็ช่างเถอะฉันคิดว่าตอนนี้เนี่ยงานฉันลุล่วงแล้วนะ เอาล่ะคุณกาโดฉันต้องกลับบ้านแล้วล่ะ รอเดี๋ยวก่อนสิสาวน้อย เพราะว่าจริงๆแล้วน่ะพยาบาลแบบฉันเนี่ยควรที่จะรักษา ผู้คนไม่ใช่ไปทำร้ายผู้คนฉันต้องไปแล้วล่ะคนไข้ของฉันน่ะ กำลังรอฉันอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีชะตากรรมที่ถูกทอดทิ้งและถูกชักนำไปยังโลกที่โหดร้าย ALICE ก็ได้กลายเป็นนางฟ้าแห่งความเมตตาผู้ซึ่งปกป้องผู้อ่อนแอ โลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปเป็นอนาคตที่แสนจะวุ่นวาย แต่เธอก็ยังคงเป็นแสงแห่งความหวังให้กับคนบนโลกใบนี้ โอ้ยหยุดหน้ามันเจ็บนะฉันไม่ต้องการการทำแผลซะหน่อย นายบาดเจ็บอยู่นะช่วยเงียบๆแล้วก็ทำตามที่ฉันบอกตอนนี้ฉันขอดู แผลตรงนั้นหน่อยสิ ไม่เอาน่าให้ฉันพักบ้างเถอะ โอเคจบเรียบร้อยผมเนื้อเรื่องของ ALICE นะผมใน Bloody Roar ภาคที่สองนะผมขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมนะผมจนจบเนื้อเรื่องของ ALICE นะครับแล้วเจอกันใหม่ในเนื้อเรื่องของใครต่อเนี่ยก็ต้องติดตามเอาไว้นะผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย